ใหม่ๆ เป็นแนวทางที่ช่วยให้ผู้ผลิตสามารถเพิ่มมูลค่า ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำวัตถุดิบที่หาซื้อได้ง่าย ราคาถูก และมีในท้องถิ่นมาแปรรูป และสร้างสรรค์ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความน่าสนใจ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่มีความมุ่งเน้นความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี กล้วยน้ำว้าถือเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามินซี แร่ธาตุ และใยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ดังนั้นการนำกล้วยน้ำว้ามาแปรรูปแบบใหม่ จึงถือเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษาได้ในขณะเดียวกัน ช็อกโกแลตเป็นวัตถุดิบที่ได้รับความนิยมทั่วโลก มีรสชาติที่ถูกใจผู้บริโภค โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น การผสมผสานระหว่างรสชาติหวานมันของช็อกโกแลตเข้ากับความหอมหวานของกล้วย จะช่วยสร้างรสชาติที่ลงตัว แปลกใหม่ และมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคณะผู้จัดทำมีความตั้งใจรังสรรค์เมนูปังกล้วยช็อกบลู จึงเป็นแนวคิดที่เกิดจากการผสมผสาน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำวุ้นนมชมพู สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อปังกล้วยช็อกบลู วิธีการทำ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หั่นนำไส้ขนมปังตรงกลางจากนั้นกดลงไปให้เป็นหลุม ขั้นตอนที่ สอง หั่นกล้วยเป็นแว่นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในขนมปังหลุมตรงกลาง ขั้นตอนที่ สาม ราดซอสช็อกโกแลตทับกล้วยลงไปในหลุมตรงกลาง ขั้นตอนที่ สี่ ต้มนมใส่ในหม้อต้มให้เดือดจากนั้นใส่ผงวุ้นสองช้อนชาแล้วคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ ห้า ใส่น้ำแดงไฮโบบอยแต่งสีเพิ่มสีสันให้น่ารับประทาน ขั้นตอนที่ หก คนส่วนผสมให้เข้ากันจนผงวุ้นละลายจากนั้นปิดไฟแล้วค่อยๆคนไปจนกว่านมจะเย็นตัวลง ขั้นตอนที่ เจ็ด พอนมเริ่มเย็นแล้วนำนมที่ต้มไว้ใส่ในขนมปังแล้วรอให้เซ็ตตัวจนกลายเป็นวุ้น ขั้นตอนที่ แปด ตกแต่งหน้าวุ้นให้น่ารับประทานด้วยกล้วยและช็อกโกแลตเพิ่มเติม ขั้นตอนที่ เก้า จัดจานหรือใส่บรรจุภัณฑ์ วิธีการทำ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หั่นนำไส้ขนมปังตรงกลางจากนั้นกดลงไปให้เป็นหลุม ขั้นตอนที่ สอง หั่นกล้วยเป็นแว่นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในขนมปัง
ขนมปังก้อนสอดไส้ช็อกโกแลต โดยใช้กล้วยน้ำว้าเป็นวัตถุดิบหลัก และปรับสูตรขนมปังให้มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มหอม และเข้ากับรสชาติของกล้วยและช็อกโกแลต ผลการทดลองพบว่าสูตรที่ สาม ใช้กล้วยน้ำว้า แปดสิบ กรัมก้อน ช็อกโกแลต ยี่สิบ กรัมก้อน เป็นสูตรที่ได้รับความพึงพอใจสูงสุดจากกลุ่มตัวอย่าง สามสิบ คน โดยมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจโดยภาพรวมคือ แปดจุดศูนย์ศูนย์ สอง ด้านรสชาติ กลุ่มตัวอย่างให้คะแนนเฉลี่ย แปดจุดสองเจ็ด โดยส่วนใหญ่ชื่นชอบความหวานหอมของกล้วยที่เข้ากันได้ดีกับรสช็อกโกแลต เนื้อสัมผัสที่เนื้อสัมผัสของขนมปังได้รับคะแนนเฉลี่ย แปดจุดสามศูนย์ โดยผู้ประเมินระบุว่าขนมปังมีความนุ่มละมุนและไม่แห้งเกินไป ขนาดขนมปังได้รับคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดหกเจ็ด จากการสำรวจต้องการให้มีขนาดของขนมปังด้านกลิ่นและความน่ารับประทานได้รับคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จของการออกแบบเมนูใหม่ที่มีทั้งความอร่อยและความน่าสนใจ
สาม ด้านต้นทุนการผลิต เมื่อวิเคราะห์ต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมด พบว่าต้นทุนต่อขนมปังหนึ่งก้อนอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเก้าศูนย์ บาท หากจำหน่ายในราคาก้อนละ ยี่สิบ บาท จะได้กำไรต่อก้อนละประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาท ซึ่งถือเป็นกำไรที่เหมาะสมและสามารถสร้างรายได้เสริมในระดับครัวเรือนหรือโรงเรียนได้ สี่ จากการศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อปังกล้วยช็อกบลู พบว่าปังกล้วยช็อกบลูมีค่าเฉลี่ยของความพึงพอใจในภาพรวมที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ และคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด แสดงว่าคนส่วนใหญ่มีความยอมรับในความชอบโดยรวมของปังกล้วยช็อกบลูเป็นในทางที่ชื่นชอบมาก หาและข้อเสนอแนะ ปัญหา หนึ่ง การควบคุมความนุ่มของขนมปังในช่วงแรกยังไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากการอบที่อุณหภูมิสูงมากเกินไปทำให้ขนมปังแห้ง สอง หากอุณหภูมิของช็อกโกแลตไม่เหมาะสมจะทำให้ราดยากหรือเกิดการแข็งตัวเร็วเกินไป สาม ราคาช็อกโกแลตที่มีคุณภาพดีค่อนข้างสูงทำให้ต้นทุนรวมของขนมปังเพิ่มขึ้น ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เลือกใช้ช็อกโกแลตผสมหรือโฮมเมดบางส่วนเพื่อช่วยลดต้นทุนแต่ยังคงคุณภาพของรสชาติ สอง ควรเลือกใช้ช็อกโกแลตชนิดที่ละลายง่ายและเข้ากับกล้วย เช่น ดาร์กช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตกึ่งหวาน สาม ควรหาวิธีห่อและเก็บรักษาขนม เช่น ใช้ถุงซิปล็อกหรือบรรจุในกล่องที่มีฝาปิด เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาความคงสดใหม่ สี่ หากต้องการต่อยอดโครงงาน ควรทดลองเพิ่มไส้ผลไม้อื่นๆ เช่น สตรอเบอรี่ มะม่วง หรือแอปเปิ้ล เพื่อสร้างความหลากหลายและเพิ่มความน่าสนใจให้กับผลิต
ถ้าชอบโครงงานของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย